น้องเป็ดอินดี้ตอนลอกการบ้าน วันนี้น้องเป็ดอินดี้ตื่นแต่เช้าอย่างสดใส เพราะเมื่อวานเข้านอนเร็วทำให้นอนเต็มอิ่มและตื่นได้เองโดยไม่ต้องพึ่งนาฬิกาปลุก เนื่องจากยังมีเวลาเหลือและรอคุณแม่ทำอาหารเช้า น้องเป็ดจึงดูการ์ตูนรอ แล้วจู่ๆก็นึกเรื่องสำคัญขึ้นมาได้ จึงรีบวิ่งเข้าห้องไปเช็คกระเป๋าของตัวเอง
เมื่อวานน้องเป็ดไม่ได้ทำการบ้านวิชาเลขนี่นา ทำยังไงดี ต้องรีบทำแล้วล่ะ
น้องเป็ดคิดอย่างตกใจแล้วรีบทำการบ้านอย่างทันที แต่ว่าเลขเป็นวิชาที่น้องเป็ดไม่ถนัดจึงไม่ได้ทำให้เสร็จได้ง่ายๆ
น้องเป็ดจ๊ะ อาหารเช้าพร้อมแล้ว รีบมากินแล้วไปโรงเรียนเถอะจ้า
คุณแม่เรียก ยิ่งถูกเร่งน้องเป็ดก็ยิ่งกังวลและคิดอะไรไม่ออก
อืม คงต้องทำหลังกินข้าวแล้วล่ะ
น้องเป็ดคิดก่อนจะรีบไปทานอาหารเช้า คุณแม่เห็นน้องเป็ดกินข้าวเร็วๆก็กลัวจะติดคอจึงเตือนว่า
ใจเย็นๆ ค่อยๆกินนะจ๊ะน้องเป็ด กินเร็วเกินไปเดี๋ยวจะสำลักเอานะ
ค่ะ
น้องเป็ดตอบแต่คิดในใจ
อืม น้องเป็ดกินช้าๆไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยวไม่มีเวลาทำการบ้านแล้วจะไม่มีส่ง
เมื่อกินอาหารเช้าเสร็จน้องเป็ดก็เร่งให้คุณแม่พาไปโรงเรียน คุณแม่ได้แต่มองน้องเป็ดอย่างสงสัยที่วันนี้กระตือรือร้นอยากจะไปโรงเรียนเร็วๆ น้องเป็ดเดินเข้ามาในห้องเรียนก็รีบนั่งลงทำการบ้านเลขที่ค้างไว้ต่อทันที แต่ว่าการบ้านของน้องเป็ดแทบไม่คืบหน้าเลย เวลาก็น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดแล้ว น้องเป็ดก็ต้องสรุปว่าทำไม่ทันแน่เลย คงต้องขอลอกการบ้านคนอื่นแล้วล่ะ น้องเป็ดคิดแล้วเดินไปขอยืมการบ้านของข้าวพอง
โอ้ยข้าวพองจ๋า น้องเป็ดขอลอกการบ้านเลขหน่อยได้ไหม
คุณครูบอกว่าห้ามลอกการบ้านกันนะ
ข้าวพองเตือนน้องเป็ด น้องเป็ดได้ยินก็ทำหน้าเศร้า
โธ่ คุณครูไม่รู้หรอก อีกอย่างน้องเป็ดขอยืมแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ถ้าไม่มีการบ้านส่งน้องเป็ดต้องโดนคุณครูทำโทษแน่ๆเลย นะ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 ข้าวพองนะ
น้องเป็ดตื้อจนข้าวพองใจอ่อน ยอมให้น้องเป็ดลอกการบ้านได้ พอได้รับสมุดมา น้องเป็ดก็รีบลอกการบ้านอย่างรวดเร็ว และเสร็จทันเวลาก่อนเคารพธงชาติ และเริ่มเรียนอย่างพอใจ จึงถอนหายใจอย่างโล่งอก มีการบ้านส่งแล้ว แบบนี้น้องเป็ดคงไม่โดนคุณครูทำโทษแล้วล่ะ น้องเป็ดจึงส่งการบ้านเลขได้อย่างสบายใจ วันถัดมาคุณครูส่งสมุดการบ้านวิชาเลขคืนให้ทุกคนแล้วบอกว่า
คนที่ได้รับสมุดแล้วก็เปิดดูด้วยนะจ๊ะ ถ้ามีเครื่องหมายผิดก็ต้องแก้ไขแล้วส่งครูอีกรอบนะ ถ้าใครไม่เข้าใจว่าผิดตรงไหนก็มาถามครูหรือถามเพื่อนก็ได้นะจ๊ะ ส่วนคนที่ได้เครื่องหมายถูกแล้วแสดงว่าทำได้ถูกต้องแล้วดีมากจ้า
น้องเป็ดรับสมุดการบ้านของตัวเองคืนมาแล้วพลิกเปิดดูก็ต้องแปลกใจที่ในสมุดนั้นไม่มีทั้งเครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายผิดแต่กลับมีตัวอักษรสีแดงๆเล็กๆเขียนไว้ว่า
มาพบครูหลังทานข้าวกลางวัน เอาสมุดการบ้านไปด้วยนะจ๊ะ
น้องเป็ดอ่านแล้วก็ได้แต่ทำหน้างงแอบดูสมุดของคนอื่นก็มีแต่คนที่ได้เครื่องหมายถูกหรือผิดกันทั้งนั้นไม่เห็นมีข้อความจากคุณครูเหมือนในสมุดของน้องเป็ดเลย ตอนพักกลางวันหลังทานอาหารน้องเป็ดเดินไปที่ห้องพักครูแล้วเจอข้าวพองระหว่างทาง
อ้าว ข้าวพองก็ถูกครูเรียกเหมือนกันเหรอ
อืม ใช่ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร งั้นเราไปด้วยกันเถอะ
ข้าวพองพูด น้องเป็ดกับข้าวพองจึงไปหาคุณครูด้วยกัน
อ่ะ มาแล้วเหรอจ๊ะ เอาสมุดการบ้านมาหรือเปล่า
ทั้งสองคนจึงส่งสมุดให้คุณครูคุณครูก็พลิกสมุดไปที่การบ้านวันก่อนแล้วถามว่า
รู้ไหมจ๊ะ ว่าครูเรียกทั้งสองคนมาทำไม ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ข้าวพองกับน้องเป็ดตอบ
เพราะว่าการบ้านของทั้งคู่มีปัญหาไงจ๊ะ คำตอบเหมือนกันเป๊ะเลย ผิดก็ผิดที่เดียวกันอีก ทำไมถึงเหมือนกันได้ขนาดนี้ ถ้าไม่ได้ลอกกัน
คุณครูเน้นคำว่าลอกเสียงดังฟังชัด คำเฉลยของคุณครูทำให้น้องเป็ดตกใจที่โดนจับได้แต่ไม่กล้าโกหกว่าไม่ได้ลอกแถมยังไม่กล้าสบตาคุณครูอีกต่างหาก
น้องเป็ดกับข้าวพองรู้ไหมจ๊ะ ว่าการบ้านมีไว้เพื่อทดสอบว่าเราเข้าใจบทเรียนที่เรียนไปแล้วหรือไม่ ถ้าไม่ทำการบ้านด้วยตัวเองก็ไม่มีความหมาย เพราะเราจะไม่รู้ว่าเราไม่เข้าใจตรงไหน จากนั้นก็จะไม่เข้าใจบทเรียน แล้วก็ทำข้อสอบไม่ได้ น้องเป็ดกับข้าวพองทำผิดที่ลอกการบ้าน เพราะฉะนั้นครูจะลงโทษให้ทั้งคู่ทำการบ้านเพิ่มโดยที่คนอื่นไม่ต้องทำ จะได้ลอกใครไม่ได้ แล้วอย่าลอกกันเองอีกนะ ไม่อย่างนั้นครูจะเพิ่มการบ้านมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ข้าวพองไม่ได้ลอกนะคะ
น้องเป็ดเป็นคนลอกการบ้านของข้าวพองเองค่ะ อย่าลงโทษข้าวพองเลยนะคะ
ทั้งคู่ส่งเสียงประท้วงแต่คุณครูส่ายหน้า
หึ ไม่ได้จ้ะ คนให้ลอกกับคนลอกผิดทั้งคู่ ครูรู้ว่าข้าวพองหวังดี อยากให้น้องเป็ดมีการบ้านส่ง แต่การให้ลอกมันไม่ถูกต้อง คราวหลังข้าวพองจะได้ไม่ให้ใครลอกการบ้านอีก
สุดท้ายทั้งสองคน คนให้ลอกและคนถูกลอกต่างก็ถูกทำโทษมีการบ้านเพิ่มทั้งคู่ข้าวพองทั้งโกรธทั้งงอนน้องเป็ดไปหลายวันต้องขอโทษอยู่นานทีเดียวกว่าจะหายโกรธ การลอกการบ้านเพื่อนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยจริงไหมคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำด้วยตัวเองก็ไม่มีความหมาย ถ้าไม่ทำเองเราก็จะไม่รู้ว่าเราไม่เข้าใจตรงไหน และเมื่อไม่เข้าใจก็จะไม่สามารถเรียนรู้เนื้อหาต่อไปได้ ถ้าเพื่อนๆทำการบ้านไม่ได้จริงๆ วิธีที่ถูกต้องก็คือ ขอให้คุณแม่ คุณครู หรือเพื่อนๆอธิบายและช่วยสอนให้ เพราะถ้าเอาแต่ลอกการบ้านคนอื่น เพื่อนๆก็จะมีปัญหา ไม่เข้าใจบทเรียน ทำข้อสอบไม่ได้ และไม่สนุกกับการเรียน ไม่สนุกกับการไปโรงเรียนเลยด้วย ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อตัวเอง และทำให้คุณพ่อคุณแม่กลุ้มใจเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องทำการบ้านด้วยตัวเองนะคะ จะผิดหรือจะถูก เราก็จะได้รู้ว่าเราเข้าใจบทเรียนนั้นได้ดีแค่ไหน
นางสาวอินดี้ตอนลอกข้อสอบ ปลายปีนั้นคือช่วงเวลาของการสอบกลางภาค ทางโรงเรียนได้ติดป้ายประกาศ วันที่และรายชื่อวิชาที่ทำการสอบไว้บนบอร์ดประกาศ เหล่านักเรียนชายหญิงต่างใช้มือถือถ่ายรูปตารางสอบกันยกใหญ่ เมื่ออินดี้กับเพื่อนๆเห็นตารางสอบก็อุทานและบ่นกันอย่างไม่พอใจ โห อะไรกันเนี่ย สอบภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และเลขติดๆกันเลย ใจคอจะไม่หายใจกันบ้างเลยหรือไง ยิ่งเก่งเกินบ้านเกินเมืองเขาอยู่ด้วย เฮ้ย เฮ้ย ผลออกตารางสอบนี่โหดจังเลยอะวิชาที่ต้องท่องจำทั้งสูตรเลขแกมมาอยู่วันเดียวกันหมดเลยอะโอ้ยอยากจะเอาหัวโขกพื้นไม่ต้องฟื้นมาเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ต่อให้ท่องจำทุกวัน ฉันก็จำสูตรได้ไม่ครบทุกวิชาหรอก เยอะขนาดนั้น ใครจะจำหมด มีที่ไหนเขาสามารถแคะขี้เลื่อยออกจากหัวเราได้บ้างเนี่ย อืม แต่จะว่าไปนะ การสอบก็มีข้อดีเหมือนกันนะ ดียังไงเนี่ย ก็เพราะว่าเราสามารถขอรางวัลได้ถ้าคะแนนสอบออกมาดี อย่างคราวที่แล้วนะ ฉันตั้งใจอ่านหนังสือสอบจนสอบได้เลขตัวเดียว พอฉันขอเงินไปซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่นะ พ่อกับแม่ของฉันนะก็ให้ทันทีเลย ถ้าทำได้นะ เหรอ ถ้าสอบไม่ได้ก็โดนดุทันทีเลยอะ กุ้มจัง ถึงแม้อินดี้จะดูกังวล แต่ที่เพื่อนพูดก็ดูไม่เลวเลยทีเดียว เมื่อกลับถึงบ้าน เธอก็บอกแม่เรื่องการสอบที่ใกล้เข้ามา ก่อนจะตบท้ายว่า เอิมแม่คะแม่คะ ถ้ามีรางวัลเล็กๆน้อยๆบ้างอะอินว่ามันจะทำให้อินมีกำลังใจในการอ่านหนังสือสอบมากขึ้น ตั้งใจสอบมากขึ้น เหมือนเป็นแรงจูงใจ ก็เหมือนกับพนักงานขายไงคะแม่ พอมีค่าคอมมิชชั่นนะ โห ทีเนี้ยยอดขายกระจาย แม่เห็นด้วยใช่ไหม เมื่อแม่ได้ยินก็หัวเราะเบาๆ เจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะเรา บอกมาตรงๆเลยสิว่า ถ้าสอบแล้วได้คะแนนดีๆ จะเอารางวัลอะไรนะ อินดี้หัวเราะแห่ๆ แต่ก็ไม่ปฏิเสธ <laughs> แม่ก็ ก็อย่างที่แม่พูดนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็ได้ ถ้าอินสอบได้คะแนนดีมากๆ แม่จะให้รางวัลหนึ่งอย่าง แต่ต้องไม่เวอร์จนเกินไปนะ อินดี้ดีใจที่แม่รับปากจะให้รางวัล ตอนนี้ในหัวของเธอไม่คิดถึงเรื่องการสอบเลย คิดถึงแต่รางวัลที่อยากจะได้ อินดี้กลัวว่าจะได้คะแนนไม่ดี เพราะเธอไม่เก่งวิชานี้ จึงไปขอร้องเพื่อนที่เรียนเก่งกว่า ซึ่งนั่งสอบอยู่ใกล้ๆ อมยิ้มจ๋า เรามีเรื่องรบกวนเธอหน่อยอะ นิดเดียว ถ้า เอ่อ ถ้าเราทำข้อสอบไม่ได้อะ ช่วยบอกคำตอบให้หน่อยได้ไหม <laughs> เมื่อเห็นว่าอมยิ้มทำหน้าคิดหนัก อินดี้ก็รีบเสริมว่า แน่ เดี๋ยวสอบเสร็จนะ เราเลี้ยงชาบูหมูกระทะเลย นะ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 อมยิ้มนะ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  อมยิ้มคิดหนัก แต่ก็ได้ตอบตกลง
ก็ได้ แต่ถ้ามีปัญหา หรือว่าโดนจับได้ เราไม่เกี่ยวนะ
ได้ได้ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยนะ ขณะที่อินดี้ทำข้อสอบอยู่นั้น เธอก็หันมองซ้าย มองขวา เมื่อเห็นว่าอาจารย์ผู้คุมสอบนั้นหันหลังให้ เธอจึงโยนยางลบไปให้อมยิ้มที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ ผ่านไปสักพัก ยางลบก็ถูกโยนกลับคืนมา อินดี้รีบดึงปอกยางลบลงมา และลอกคำตอบที่เขียนไว้บนนั้นลงในกระดาษ เธอหยุดเมื่อเห็นอาจารย์ผู้คุมสอบเดินมาใกล้ๆ หัวใจเต้นตึกตัก ตึกตัก ตึกตัก แต่แล้วอาจารย์ผู้คุมสอบก็เดินผ่านไป เด็กสาวโล่งอก แอบปาดเหงื่อเบาๆ แล้วลอกข้อสอบต่อไป จากนั้นก็ทำข้อสอบตามปกติ จนกระทั่งเธอเจอข้อที่ทำไม่ได้อีก เอ๊ะ ทำไม่ได้อีกแล้ว ข้อสอบนี้ยากจังเลย ไม่เคยเห็นผ่านตาเลยอ่ะ เธอหันมองซ้าย มองขวา รอจนกระทั่งอาจารย์ผู้คุมสอบเดินห่างออกไป จึงโยนยางลบไปให้เพื่อน และเพื่อนก็โยนกลับมา เธอรีบลอกคำตอบลงในกระดาษอย่างรวดเร็ว เอ๊ะ นั่น พวกเธอทำอะไร อินดี้สะดุ้งโหยง จนปากกาหลุดมือ การจดโพยเข้าห้อง หรือลอกข้อสอบ เป็นการกระทำที่ทุจริต พวกเธอไม่รู้เลยเหรอ เธอจะต้องถูกปรับตก และหมดสิทธิ์สอบวิชานี้ ออกจากห้องไปเดี๋ยวนี้เลยนะ อาจารย์ผู้คุมสอบหยิบยางลบที่มีคำตอบ และกระดาษคำตอบของอินดี้ขึ้นมา จากนั้นก็กากบาทสีแดงลงบนหัวกระดาษ แล้วไล่เธอออกจากห้องสอบ อินดี้หน้าซีด เดินออกจากห้องสอบอย่างไร้เรี่ยวแรง ตายตายตาย อินเอ้ย ถ้าแม่รู้เข้าต้องแย่แน่ๆ นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย หลังจากนั้นทางโรงเรียนก็ส่งจดหมายเชิญแม่ของนางสาวอินดี้ไปที่โรงเรียน เพื่อแจ้งว่าเธอหมดสิทธิสอบและถูกปรับตกเนื่องจากลอกข้อสอบ แต่เพราะเธอทำผิดครั้งแรก ทางโรงเรียนจึงลงโทษแค่ให้สอบตกวิชานี้ และสามารถสอบซ่อมได้ใหม่ และคาดโทษไว้หากลอกข้อสอบอีกครั้ง อาจโดนโทษสถานหนัก ถูกสั่งพักการเรียนได้ เมื่อแม่ของอินดี้รู้ข่าวก็โกรธมาก แม่ไม่นึกเลยนะว่า ลูกจะถึงขั้นลอกข้อสอบ เพียงเพราะอยากได้รางวัล ทำคะแนนสอบได้ไม่ดี แม่ยังไม่ผิดหวังเท่ากับลูกลอกข้อสอบคนอื่นเลยนะ อินดี้ก้มหน้านิ่ง ไม่กล้าเถียง และไม่สามารถแก้ตัวได้ ขอโทษค่ะ หนูผิดไปแล้ว หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ แม่จะลงโทษโดยการหักค่าขนมทั้งเดือน และห้ามไปเที่ยววันหยุดจนกว่าจะสอบซ่อมเสร็จ นอกจากจะโดนแม่ลงโทษหักค่าขนมและห้ามไปเที่ยวแล้ว อินดี้ยังต้องมาเรียนเสริมและสอบซ่อมในวันหยุด ขณะที่เพื่อนๆที่สอบเสร็จก็สามารถไปเที่ยวไหนก็ได้ เห็นเพื่อนๆไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน อินดี้ได้แต่มองอย่างอิจฉา อ้อ แล้วเธอก็ต้องเลี้ยงชาบูหมูกระทะที่สัญญาไว้กับเพื่อนด้วย พัง พินาศ ย่อยยับ หมดสิ้น <laughs> เสียเงินเปล่า รางวัลก็ไม่ได้ โดนหักค่าขนมอีก และยังต้องมาเรียนเสริมวันหยุดอีกต่างหาก โอ้ย อดไปเที่ยวกับเพื่อนๆเลย แย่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  ยอดแย่บรมมาแย่